โซ่โซ่โซ่นะ
อืม
ว่า ซ้ำหัวเลยนี่ มันเกี่ยวบ้านเขานี่
มันเทศบ้านเฮานั่นแหละ
มันเทศบ้านเฮาอ่ะ
อืม
ว่าซ้ำหัว
อืม เอ็มบ่เชื่อ
บ่เสียว่าไงกัน
ขนาดเด่นเอาไป ตั้งบักหลายแล้วเด่น
เรียกได้มาเอาเด้อครับ บ่ได้ควรแจกฟรี
แจกฟรี
ในหลักคิด
นี่หมูก็มีหมูก็มีหมูหมูหมู
หมูก็มีอยู่
นี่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 
คนรอแค่แลอยู่
นี่หมู
ปีนี้บ่สวย
ลูกหมู หลายหลายดกดกดก
ป๊าดจักโลเนี่ย
นี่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 
โอ้
นี่นี่ไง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  มาเอาเด้อครับเด้อมาเอาเด้ออยู่ลักคิดเด้อครับเด้อ
มาเด้อมาเด้อ